สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นำเรื่องการโอนเงินให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆ มาเล่าให้ฟังครับ ขณะนี้กรมบัญชีกลางเตรียมและมีความพร้อมแล้วที่จะโอนให้ ประชาชนกลุ่มต่างๆได้ แน่นอนนะ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแน่นอนครับ มีกลุ่มต่างๆดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ ปกติแล้วจะรับทุกวันที่สิบ เนื่องจากวันที่สิบ เดือนนี้เป็นวันหยุดราชการครับ ก็มาโอนเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุวันที่ เก้า เมษายนนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ผู้สูงอายุ กลุ่มที่สอง เบี้ยความพิการครับ ปกติจะได้วันที่สิบ ของเดือน เดือนนี้เป็นวันหยุดก็มาโอนวันที่เก้านะครับ แล้วก็ กลุ่มต่อไปครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยบาทนะครับ ก็ปกติจะได้ทุกวันที่สิบ เดือนนี้วันที่สิบเป็นวันหยุดก็มาโอนวันที่เก้า เห็นไหมครับ สามกลุ่มนี้ที่เคยได้รับทุกวันที่สิบนั้น เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแน่นอนทางบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนใครรับเป็นเงินสด เช่นเบี้ยความพิการหรือเบี้ยผู้สูงอายุก็รับจากที่เดิม นะตามที่เคยรับ ส่วนใครรับทางบัญชีธนาคารก็ เก้า เมษายนรับแน่นอน สามกลุ่มแล้วนะครับ อีกกลุ่มครับ อสม ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็อสส ของกรุงเทพมหานครนะครับ ปกติแล้ว เงินค่าป่วยการของเดือนมีนาคมจะโอนวันที่ สิบสอง เมษายน แต่เนื่องจากวันที่ สิบสอง เมษายนเป็นวันหยุดราชการ กรมบัญชีกลางก็มาโอนเข้าบัญชีให้กับ อสม และอสส ทั่วประเทศ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปแล้ว สี่ กลุ่มนี้ได้รับเงิน เก้า เมษายน แน่นอนรอรับได้เลยครับ สวัสดีครับ